สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Billy Organic Farm นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองสูตรวิศวกรรมแม่โจ้ครับ เนื่องจากตอนนี้นะครับหญ้าที่สวนของเรานะครับ เต็มเลยนะครับเพื่อนๆเราก็จะเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ ครับก่อนที่เราจะไปลุยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ พวกเราด้วยนะครับ โอเคครับงั้นเรามาลุยกันเลยนะครับ ครับเริ่มต้นนะครับเราก็จะใช้นะครับเศษวัชพืชนะครับสามส่วนนะครับ ต่อมูลสัตว์นะครับหนึ่งส่วนนะครับ ครับนี่ก็เราจะใช้รถเข็นนะครับเป็น อ่าที่ตวงนะครับเพื่อนๆเราก็จะใช้หญ้านะครับ ทั้งหมดสามรถเข็นนะครับ นี่ครับก็จะใช้รถเข็นเป็น อ่าที่ตวงไปเลยนะครับ ครับเราก็จะวางนะครับก็ประมาณสิบเซนนะครับ ความหนานะครับ ของหญ้านะครับ ก็ประมาณสิบเซน เอามาเรียงกันแบบนี้นะครับ หญ้าตอนนี้นะครับเพื่อนๆที่สวนเรานี่เยอะครับ เราก็จะทยอยนำมาทำปุ๋ยหมักแบบนี้ให้หมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็แพลนว่า หลังจากที่เราถางหญ้าแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็จะใช้เป็นผ้าสีดำนะครับ คลุมไว้เลยนะครับ คือจริงๆหญ้ามันก็มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าเนื่องด้วย บุคลากรในการทำงานของเรานะครับ มีไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ต้อง อาหาวิธีป้องกันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็จะเสียเวลามากเลยนะครับ เพราะหญ้ามันเยอะแล้วก็เป็นตัว อะไรนะครับนำพาแมลงด้วยนะครับ ถ้าหญ้ามันรกๆ แล้วก็พวกแมลงพวกอะไรก็จะเยอะเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยแหละครับเพื่อนๆก็เลยทำให้หญ้ามันขึ้นเร็วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีในการ ควบคุมนะครับเพื่อนๆก็เลยต้องถางเอา นะครับผมก็จะใช้เนี่ยครับขี้วัวนะครับขี้วัวนมนะครับ เนี่ยครับหนึ่งรถเข็นพอดีนะครับหนึ่งกระสอบก็จะหนึ่งรถเข็นพอดีนะครับ นี่นะครับเราก็จะเอามาโรยนะครับ เพื่อนๆโรยให้ทั่วเลยครับ โรยให้ทั่วบน หญ้าเลยนะครับ บนเศษวัชพืชเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับมี พวกฟางข้าวนะครับ หรือว่า เศษหญ้าสดนะครับที่ย่อยง่ายนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้ฟางข้าวนะครับสี่ส่วนนะครับ ต่อมูลสัตว์หนึ่งส่วนนะครับ อันนี้นะครับก็จะทำให้เราประหยัดนะครับ ในส่วนของมูลสัตว์ไปในตัวด้วยเลยนะครับ ของผมก็จะใช้ในส่วนของขี้วัวนมนะครับ ซึ่งผมอยู่จังหวัดระยองครับ สิ่งที่หาได้ง่ายสุดก็จะเป็นขี้วัวนมนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่แถวไหนก็มีอ่า มูลสัตว์อะไรก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ไม่ได้ฟิก นะครับ ว่าจะต้องเป็นขี้วัวนมนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการ ฉีดน้ำนะครับ หรือว่าลดน้ำนะครับ ลดให้ชุ่มเลยนะครับเพื่อนๆ ครับตอนเราทำถ้าเรามีสองคนแบบนี้ก็ พอจะช่วยกันได้นะครับ คนหนึ่งก็นำหญ้าขึ้นมา คนหนึ่งก็เอา อะไรนะ มูลสัตว์นะครับมาโรยนะครับ จากนั้นก็ พ่นฉีดน้ำนะครับ อีกคนหนึ่งก็คอยเตรียมในส่วนของหญ้าต่ออย่างเงี้ยครับ ก็จะไม่เหนื่อยมากนะครับ ถ้าทำสองคนนะครับ แต่ถ้าทำคนเดียวอาจจะต้อง เปิดปิดน้ำอะไรนะครับ มัน <laughs> อาจจะช้าหน่อยครับ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แหละครับ ครับต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชั้นที่สองของเรานะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็จะใช้ เศษวัชพืชนะครับสามส่วนต่อ มูลสัตว์นะครับหนึ่งส่วนนะครับ เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ความหนาก็ประมาณสิบเซนนะครับ จะได้ช่วยกันทำครับสองคน เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ไปขึ้นไปจนถึงชั้นที่สิบนะครับเพื่อนๆในชั้นที่เจ็ดแปดอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆถ้าเราจะใช้ในส่วนของหญ้าสามส่วนนะครับ ความหนาของหญ้านะครับ มันก็จะสูงครับ เนื่องจากพื้นที่มันนะครับ มันจะน้อยครับ เราก็อาจจะต้องใช้เป็นหญ้า อ่าสองส่วนนะครับ แล้วก็ใช้มูลสัตว์นะครับ ครึ่งกระสอบนะครับ เพื่อนๆก็กะเอาแบบนี้นะครับ จากทำเสร็จนะครับ เราก็จะต้องทำการรดน้ำนะครับ ทุกๆวันนะครับ เพื่อนๆรดน้ำทุกวันนะครับ ถึงว่าฝนตกนะครับ ฝนตกยังไงก็ต้องรดน้ำนะครับ เนื่องจากว่าน้ำฝนนะครับ มันไม่สามารถซึมลงผ่านใบไม้ได้นะครับ เราก็รดน้ำเอาครับ รดก็ประมาณ สามถึงห้า นาทีเนี่ยครับ ก็น่าจะพอนะครับ ไม่ต้องให้แฉะมากนะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็สามารถไปเรียนรู้ได้ที่เพจ แลกเปลี่ยนนะครับ การทำปุ๋ยหมักนะครับ สูตรวิศวกรรมแม่โจ้ครับ เพื่อนๆสามารถไปเรียนรู้ได้ ผมก็ไปเรียนรู้มาจากตรงนั้นแหละครับ ก็เลยเอามาทำเองแล้วก็บอกต่อเพื่อนๆผ่านช่องทาง YouTube ของผมนี่แหละครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ไม่ละเอียดพอนะครับ ที่ผมทำเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เป็นกลุ่มสอนฟรีนะครับ เพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนั้นก็ทำเกษตรอินทรีย์กันเยอะนะครับ แล้วก็ทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองแบบนี้นะครับ ไปใช้กันนะครับ เพื่อนๆใจดีนะครับ ในนั้นนะครับ เขาแบ่งปันความรู้กันให้กันตลอดนะครับ ในสวนผมนะครับก็น่าจะได้ปุ๋ยหมักเยอะอยู่นะครับเนื่องจาก หญ้าค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากๆด้วยนะครับ ก็หาเวลาทำนะครับก็จะเอามาทำให้หมดเลยจะได้มีปุ๋ยหมักใช้ ตลอดนะครับ นี่ก็ชั้นที่สองนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับ โรยให้ทั่วนะครับแล้วก็ใช้น้ำ รดให้ชุ่มนะครับ นี่ครับนี่ก็ครบสิบชั้นแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นชั้นสุดท้ายของเราแล้วนะครับ นี่ครับก็รดน้ำนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะครับต้องรดน้ำทุกๆวันนะครับ เรียบร้อยครับ ครับหลังจากผ่านไปสิบวันนะครับเพื่อนๆทุกๆสิบวันนะครับเพื่อนๆก็ต้อง มาเจาะรูในกองปุ๋ยหมักแบบนี้นะครับ นะครับเจาะเฉียงไปนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมใช้ด้ามจอบครับพอดีไม่ได้เตรียมถ้าเป็นเหล็กอะไรก็จะเข้าง่ายหน่อยนะครับ อันนี้เป็นด้ามจอบอาจจะต้องใช้แรงเยอะหน่อยนะครับ ระยะห่างนะครับก็ประมาณสี่สิบเซน สี่สิบเซนนะครับระยะห่างหลุมต่อหลุมนะครับ ไล่เจาะให้ทั่วเลยนะครับทุกๆสิบวันนะครับ ปุ๋ยหมักของเราก็จะอายุทั้งหมดหกสิบวันนะครับถึงจะใช้ได้ฉะนั้นนะครับทุกๆสิบวันเราก็จะมาเจาะ อารูแบบนี้นะครับ นี่ครับรูเจาะเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเจาะอยู่ทั้งหมดนะครับตลอดระยะเวลาทำการหมักก็หกครั้งนะครับเพื่อนๆ นี่เป็นรูที่เราเจาะ ครั้งแรกแล้วนะครับสิบวันผ่านไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ครับน้ำนะครับกรอกลงไปในรูนะครับเพื่อนๆ ก็ก็อาจจะไม่ต้องเต็มครับมันมันมันเต็มไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่า มันก็จะลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะครับมันมันจะไม่ล้นออกมานะครับก็เพื่อนๆก็ประมาณเอานะครับก็ไม่ต้องเยอะเกินไปนะครับ กะว่าประมาณเกือบเต็มอย่างนี้ครับที่ผมกะเอานะครับเพื่อนๆ ไล่ไล่ใส่ทุกๆรูเลยนะครับ นูนครับของเราก็จะมีอีกกองหนึ่งครับ <laughs> ด้านนู้นครับก็ทยอยทำไปนะครับ อยากจะมีปุ๋ยหมักใช้ ก็ต้องทำครับเพื่อนๆ <laughs> สวนเราก็จะได้สะอาดด้วยแหละครับ ไล่กรอกน้ำใส่ให้หมดเลยนะครับ ทุกๆรู ตอนที่ผมเจาะนะครับมันก็จะมีไอความร้อนออกมาด้วยนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับ ใส่น้ำทุกรูเรียบร้อยแล้วก็ทำการปิดปากรูนะครับทุกๆรูเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ความร้อนนะครับระบายออกนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เราก็จะทำการรดน้ำทุกๆวันเหมือนกันนะครับพอผ่านไปอีกสิบวันนะครับเราก็จะมาเจาะรูแล้วก็กรอกน้ำแบบนี้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆโอเคครับสวัสดีครับ